จริญในธรรมจะมีแต่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพจะนำเสขิยวัตรสิกขาบทที่3สิกขาบทที่4มาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟัง สิกขาบทที่3สิกขาบทที่4องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บัญญัติ เสขิยวัตร เรื่องที่จะต้องศึกษาสำหรับพระภิกษุ ก็คือ ภิกษุต้องปกปิดร่างกายให้มิดชิด ขณะไปในละแวกบ้าน และขณะนั่งในบ้าน ต้นบัญญัติ ในสิกขาบทนี้ก็มีว่าภิกษุฉัพพัคคี รับ นิมนต์ ไปฉันที่บ้าน ขณะเดินไป และนั่งในบ้าน ก็ได้ปล่อยให้จีวร หลุดลุ่ย ไม่เรียบร้อย เผยให้เห็น หน้าอกบ้าง เผยให้เห็น ให้ สิ่งต่างๆที่ไม่น่าเปิดเผยบ้าง ชาวบ้านเขา เดินผ่านไปผ่านมาพบเห็นเข้าเขาก็ตำหนิติเตียน พระภิกษุในพระพุทธศาสนานี่นุ่งห่มไม่เรียบร้อยไม่เหมือนชาวบ้านชาวบ้านเขาบางคนก็ยังนุ่งห่มเรียบร้อย พระในพระพุทธศาสนานี่ทำไม แต่งกายไม่เรียบร้อย ความเรื่องนี้ทราบถึงพระเจ้าพระเจ้าก็จึงบัญญัติ เป็นธรรมเนียมเอาไว้ว่า ในสิกขาบทที่3ของเสขิยวัตรก็คือภิกษุ พึงทำความศึกษาว่า เราจะปกปิดร่างกายให้ดีไปในละแวกบ้าน คำว่าละแวกบ้านก็คือพอออกจากวัด ออกไปตามตอกซอกซอย พอออกนอกเขตวัดก็เป็นละแวกบ้าน หรือว่าการที่สัญจรไปมา ขึ้นรถขึ้นเรือ อย่างนี้เรียกว่าละแวกบ้าน ในสิกขาบทที่4ก็คือภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจะปกปิดร่างกายให้ดี นั่ง ในบ้าน หรือว่าใน ละแวกบ้าน คำว่าปกปิดร่างกายให้ดี เวลาที่จะเข้าบ้าน หรือว่าอยู่ใน ละแวกบ้านก็คือออกนอกวัดไปแล้วเนี่ย จะต้อง ห่ม ให้มิดชิด ส่วนบนก็ตั้งแต่ คอ ลงไป คุมไหล่แล้วก็คุมแขนทั้ง สองข้าง ชายด้านล่างก็ต้องเสมอ สบง ทางด้านหน้าด้านหลัง ไม่หลุดลุ่ย ถ้า ไม่ปกปิดร่างกายตามนี้ ต้องอาบัติทุกกฎ นี่แหละญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เสขิยวัตรเป็นเรื่องที่ภิกษุที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาจะต้องศึกษา ฉะนั้นไม่ว่าถ้าอยู่ในวัด ไม่ใส่อังสะ หรือว่าไม่นุ่งห่มให้เรียบร้อย ก็จะเป็นอาบัติทุกกฎ หรือแม้ว่าออกนอกวัด หรือว่าเข้าไปในบ้านญาติโยมก็ต้อง ห่มให้เรียบร้อย ทุกอย่างเนี่ย เป็นที่จับตาของญาติโยมทั้งหลายทั้งที่ศรัทธาและไม่ศรัทธา ถ้าเรียบร้อยซะแล้วนี่ก็ไม่มีคำตำหนิติเตียนได้ ผู้ที่บวชในพระพุทธศาสนาจะต้องศึกษา ในการนุ่งห่มให้ดี นี่เป็นพระบัญญัติของพระพุทธเจ้า ถ้าไม่ทำตามพระพุทธเจ้าได้ ตัดเอาไว้ก็ต้องอาบัติทุกกฎ อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง ถึงความเรียบร้อยที่พระพุทธเจ้าได้บัญญัติให้ภิกษุได้ ศึกษาและทำตามเจริญพร